ช้างฟุตบอลโมเมนต์ข้อบอลข้อช้างข้อเดียวกันถึงขอบสนาม ช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ ขอบสนาม TOP สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ กุนซือพรีเมียร์ลีกตกงานโคตรไวไม่ทันได้พิสูจน์ตัวเอง อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ สิบ สตีฟวิกลี่ครองทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด วัน ย้อนเวลากลับไปช่วงปี สองพันสี่ เซาท์แฮมป์ตันได้ประกาศแต่งตั้งสตีฟวิกลี่เข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่แทนที่พอลสเตอร์ร็อกทั้งที่เคยผ่านประสบการณ์การคุมทีมเล็กๆแค่อัลเดอร์ช็อตแทนนั้น แม้ว่าเขาอาจจะทำผลงานได้ดีกับทีมชุดเยาวชนแต่ถ้าวัดกับทีมชุดใหญ่แน่นอนว่ามันต่างกันหลายขุมมาก พี่แกต้องตกงานจากเซาท์แฮมป์ตันไปในวันที่ แปด ธันวาคมปี สองพันสี่ หลังได้โอกาสคุมทีมไป หนึ่งร้อยหก วันตีเป็น สิบสี่ นัดเก็บชัยได้เพียงแค่เกมเดียว นั่นคือการกำชัยในศึกดาร์บี้แมตช์ที่เจอกับคู่อริอย่างพอร์ตสมัธก็แค่นั้นแมตช์เดียวเลยครับอันดับที่ เก้า คลาดิโอ รานิเอรี่ครองทั้งหมด หนึ่งร้อยหก วัน เจ้าของฉายาเดอะทิงเกอร์แมนสร้างตำนานเทพนิยายอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการพาเลสเตอร์เถลิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างยิ่งใหญ่เมื่อปี สองพันสิบหก นั่นทำให้มูลค่าในตัวของคลาดิโอ รานิเอรี่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เรียกได้ว่าถ้าว่างงานเมื่อไหร่แล้วก็สโมสรติดต่อเข้าไปทาบทามแน่นอน รานิเอรี่ได้กลับมาทำงานบนสังเวียนพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในปี สองพันสิบเก้า เมื่อ สอง ปีที่แล้ว พร้อมกับภารกิจในการพาเจ้าสัวน้อยหนีตายให้จงได้ แต่ผลสุดท้ายนะครับปรากฏว่าปาฏิหาริย์ที่แกเคยสร้างไว้ที่ King Power ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่ารานิเอรี่พาฟูแล่มเก็บชัยได้เพียง สาม นัดจากการลงเล่นทั้งหมด สิบหก เกม สุดท้ายก็ไม่รอดจอต้องตกชั้นกลับไปเดอะแชมเปี้ยนชิพและแน่นอนว่าจากสิ่งที่ทำเกิดขึ้นนะครับผมรานิเอรี่ต้องโดนไล่ตะเพิดทั้งที่โอกาสคุมทีมเพียงแค่ หนึ่งร้อยหก วันก็เท่านั้น อันดับ แปด โทนี่อดัมครองทั้งหมด หนึ่งร้อยหก วันโคตรตำนานไอปืนใหญ่อาร์เซนอลเคยประเดิมฝีมือบนเส้นทางกุนซือมาแล้ว เริ่มจากสโมสรวีคอมนะครับผมก่อนจะได้โอกาสกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งกับพอร์ตสมัตเมื่อปี สองพันเก้า แทนที่แฮร์รี่เรดแนปซึ่งโทนี่อดัมเกิดจะสร้างผลงานชิ้นโบแดงได้จากการนำทีมอย่างเอซีมิลานถึง สอง ประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าคัพก่อนสุดท้ายสกอร์จะมาจบลงที่ผล สองสอง และสิ่งที่ทำให้โทนี่อดัมนะครับต้องไปจากปอมปี้ในระยะเวลาเพียงแค่ หนึ่งร้อยหก วันนั่นคือผลงานอันย่ำแย่เพราะพี่แกพาทีมเก็บชัยได้เพียงแค่ สอง นัดจากการคุมทีมทั้งหมด สิบหก เกมในทั้งหมด อันดับที่ เจ็ด คอลินทอสครองทั้งหมด เก้าสิบแปด วัน ชื่อของเขาถูกจดจำในฐานะหนึ่งในตำนานบนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรดาร์บี้เคาน์ตี้เขาได้โอกาสกลับมาช่วยทีมมารักอีกครั้งในฐานะผู้จัดการทีมเมื่อปี สองพันหนึ่ง แทนที่อีกหนึ่งตำนานที่ต้องจากไปนั่นคือจิมมี่สมิธและย้อนไปเวลานั้นนะครับปัญหาสภาพการเงินทำให้ดาร์บี้ไม่สามารถเสริมทัพได้แถมพวกตัวหลักๆอย่างมัลคอมคริสตี้เซธจอห์นสันและคริสเวริกอตต่างก็มีข่าวกับทีมใหญ่ๆและมันก็ทำให้ชะตากรรมของคอลินทอสกับดาร์บี้ไม่ต่างอะไรของยุคของจิมมี่สมิธพี่ทอสได้โอกาสคุมทีมไปทั้งหมด สิบหก นัดแต่กลับเก็บชัยได้เพียงแค่ สี่ นัดเท่านั้นก่อนจะต้องตกชั้นไปในฐานะทีมอันดับสิบเก้าส่วนตัวของคอลินทอสนะครับก็โดนไล่แต่เพื่อจากการแพ้ทีมระดับดิวิชั่นสี่อย่างบริสตอลซิตี้เอาง่ายๆเลยครับเบ็ดเสร็จแล้วพี่แกได้เวลาทำงานกับดาร์บี้เคาน์ตี้ทั้งหมดเพียงแค่ เก้าสิบแปด วันก็เท่านั้นโอ้โหไม่ถึงร้อยด้วย อันดับ ห้า เทอร์รี่คอนเนอร์ เก้าสิบเอ็ด วันในช่วงที่วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์กำลังระส่ำหนักช่วงปี สองพันสิบสอง นะครับทางสโมสรได้ตัดสินใจสั่งปลดมิกแม็กคาร์ที่และดันให้เทอร์รี่คอนเนอร์ขึ้นมารักษาการชั่วคราวก่อนจะได้รับสัญญาคุมทีมจนถึงช่วงจบซีซั่นแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือแต่นั่นก็ไม่ทำให้สถานการณ์ของพรรคคนละพรรคหมาป่าดูดีขึ้นครับเพราะท้ายที่สุดวูฟแฮมตันเก็บได้เพียง สี่ คะแนนจาก สิบสาม เกมจบอันดับบ๊วยของตารางต้องตกชั้นกลับไปแก้ตัวใหม่ในเวทีเดอะแชมเปี้ยนชิพซึ่งแน่นอนว่านั่นทำให้เทอร์รี่คอนเนอร์ต้องตกงานไปด้วยทั้งที่คุมทีมได้เพียง สาม เดือนเท่านั้นอันดับที่ ห้า กีเก้ซานเชสฟอเรสคุมทั้งหมด แปดสิบห้า วัน คนคนนี้เคยฝากผลงานอันน่าประทับใจไว้กับวัตฟอร์ดเมื่อปี สองพันสิบห้า ด้วยการจบอันดับกลางตารางของพรีเมียร์ลีกแถมยังตีตั๋วไปไกลถึงรอบรองชนะเลิศในศึก เอฟ เอ คัพอีกนับวันนี้เป็นความสำเร็จที่งดงามและน่าจดจำสุดๆเพราะว่าปีนั้นนะครับทัพแตนอาละวาดถือว่ามีฐานะเป็นทีมน้องใหม่แต่อย่างไรก็ตามครับหลังวัตฟอร์ดประกาศแยกทางกับคาบี้กาเซียนั้นทำให้กีเก้ซานเชสฟอเรสได้โอกาสกลับมากอบกู้สถานการณ์อันย่ำแย่อีกครั้งแต่มันน่าเสียดายตรงที่สุดท้ายพี่แกไม่สามารถทำผลงานได้ดีตามความคาดหวังที่ถูกตั้งเอาไว้พาทีมเก็บชัยชนะในลีกได้เพียงแค่นัดเดียวมิหนำซ้ำยังต้องมาโดนแมนซิตี้ถล่มแบบเละเทะ แปดศูนย์ พูนสวัสดิ์ก่อนจะมาตกงานในระยะเวลาที่สั้นมากที่วิคาเรตโรดเพียงแค่ แปดสิบห้า วันเท่านั้นแหละครับ อันดับที่สี่บ๊อบแบรดลีย์คุมทั้งหมด แปดสิบสี่ วันย้อนเวลากลับไปราวๆ ห้า ปีที่แล้วนะครับบ๊อบแบรดลีย์ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้จัดการทีมชาวอเมริกันที่ดีสุดคนหนึ่งณตอนนั้นจากโปรไฟล์การพาทีมชาติอเมริกาถลิงบัลลังก์แชมป์คอนคาเคฟโกคัพและนั่นนะครับทำให้เขาชนะอะไรอันกิกซึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่จะเข้ามารับงานคุมทีมสวอนซีซะด้วยการได้ชื่อว่าเป็นกุนซือชาวอเมริกันคนแรกบนสังเวียนพรีเมียร์ลีกเหมือนดูจะดีครับแต่ในทางตรงกันข้ามมันเหมือนกับเอาชื่อมาทิ้งซะมากกว่าเพราะพี่แกพาทัพหงขาวสวอนซีพ่ายแพ้ไปถึง เจ็ด เกมจากการคุมทีมทั้งหมด สิบเอ็ด นัดจนในที่สุดนะครับก็ต้องกระเด็นตกงานไปทั้งที่ได้เวลาคุมทีมเพียง แปดสิบสี่ วันเท่านั้น อันดับที่ สาม แฟรงค์เดบัวคุมทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด วันแฟรงค์เดบัวสร้างชื่อขึ้นมาเป็นตำนานกับการเป็นกองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติฮอลแลนด์จริงอยู่นะครับความฝันของนักฟุตบอลแทบทุกคนคือการเป็นโค้ชแต่นั่นดูไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับผู้ชายคนนี้สักเท่าไหร่ย้อนเวลากลับไปช่วงปี สองพันสิบหก สมัยได้งานคุมทีมอย่างอินเตอร์มิลานนะครับแฟรงค์เดบัวต้องมาเจอกับสถิติที่ไม่น่าจดจำนั่นคือการเป็นผู้จัดการทีมที่ต้องตกงานไปหลังทำงานเพียง แปดสิบห้า วันเท่านั้นแต่หารู้ไหมว่าการทำงานต่อที่คริสตัลพาเลซในปี สองพันสิบเจ็ด แฟรงค์เดบัวต้องเจอกับชะตากรรมที่สาหัสยิ่งกว่าเพราะว่าในช่วงเวลาแค่เพียง สิบ สัปดาห์เดบัวพาทีมแพ้ทั้ง สี่ เกมในพรีเมียร์ลีกแถมยังยิงใครไม่ได้สักประตูเดียวเป็นสถิติที่แย่สุดในรอบ แปดสิบห้า ปีของสโมสรซึ่งนั่นมันก็สมเหตุสมผลดีกับการที่เขาต้องตกงานไปที่ได้เวลาทำงานกับทัพปราสาทเรือนแก้วเพียงแค่ สอง เดือนนิดๆเท่านั้น อันดับที่สองเรเน่มูเลนสตีนคุมทีมได้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า วันนี่มีดีกรีเป็นถึงอดีตมือขวาเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันและเคยเป็นหัวหน้าโค้ชของแมนยูมาด้วยนี่ถือว่าเป็นช่วงชีวิตทำให้หลายๆคนนะครับได้รู้จักชื่อกับเรเน่มูเลนสตีนหากจะถามว่าประสบการณ์การคุมทีมแบบเต็มๆนะครับจำได้ว่าแฟนเจ้าสัวน้อยฟูแลมน่าจะดีดาไม่ใช่น้อยที่ผู้ชายคนนี้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เมื่อปี สอง องพันสิบสาม แต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยความคาดหวังที่ถูกตั้งเอาไว้สูงกับการเป็นมือขวาของป๋าเฟอร์กี้มันกลับทำให้แฟนๆต้องผิดหวังเพราะว่า สิบสาม นัดที่เรเน่มูเลสตีนได้บัญชาทัพนะครับผมพาทีมเก็บชัยได้เพียงแค่สามนัดเท่านั้นก่อนที่ฟูแล่มจะหมดความอดทนและไล่ตะเพิดไปทางที่ทำงานได้เพียงแค่เจ็ดสิบห้าวันและก็เป็นเฟลิกซ์มากัสเข้ามารับช่วงต่อหลังจากนั้นนะครับ คนสุดท้ายอันดับที่หนึ่งสั้นสุดเลสลีดทั้งหมด สี่สิบเอ็ด วัน บนหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเจ้าของสถิติกุนซือที่ตกงานไวแบบด่วนจีมันนีจ่ายยังไม่มีใครทำลายได้นั่นคือของเลสลีดครับผมย้อนเวลากลับไปเมื่อปี สองพันหก เป็นปีแห่งความเจ็บปวดของแฟนบอลชาตันแอตเลติกกับการสั่งปลดดาวี่เหมือนจะเป็นสัญญาณที่ดีในการฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งเมื่อเลสลีดได้กล้ามารับช่วงต่อแต่ผลปรากฏว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าผลงานที่ฝากไว้ไม่ได้ดูดีไปกว่านายใหญ่คนเก่าเลยสักกันนิดเดียวตลอดช่วงหกสัปดาห์ที่แกพาทีมลงสนามไปทั้งหมดเจ็ดนัดนะครับเก็บชัยได้เพียงแค่นัดเดียวก่อนจะถึงเกมบอลถ้วยที่โดนทีมต่ำชั้นกว่าอย่างวีคอมวันเดอร์เรอร์เคลียร์ตกรอบมันทำให้ชะตาแกขาดนะครับพร้อมกับถูกบันทึกสถิติเอาไว้ว่านี่เป็นโค้ชที่ตกงานไวสุดทั้งที่คุมทีมได้เพียง สี่สิบเอ็ด วันและที่มันน่าเจ็บปวดกว่านั้นนะครับนั่นคือการโดนกลุ่มแฟนบอลของทีมตัวเองนะครับตั้งฉายาให้เป็นเลมิเซราเบิลแปลเป็นไทยง่ายๆคือเลสเป็นความชิบหายครับและนี่คือขอบสนาม TOP สิบ หากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ ช้างฟุตบอลโมเมนต์ขอบอลขอช้างข้อเดียวกันถึงขอบสนามช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ